สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ พอดีว่าผมไปเจอเกมแปลกๆน่าเล่นมา ชื่อว่า BROTATO นะครับ ไม่รู้เกมนี้เป็นยังไงนะครับ เห็นรูปมันปั่นดี ก็เลยว่าจะลองมาเล่นดู และอะไรเนี่ย เออ เข้ามาให้แต่โฆษณา อะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชม อันนี้บัตรทักษะอะไรอะ อันนี้คืออะไร มีอยู่ยี่สิบเหรียญ ซื้อไปก่อน หยิบมา อันนี้อะไร สีว่า หยิบมาก่อน เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมกันนะท่านผู้ชม อันนี้ก็น่าจะเป็นการเลือกตัวนะครับ พอเลือกตัวละครเสร็จเราก็จะได้เลือกอาวุธนะครับท่านผู้ชม มีอะไร มีหน้าไม้ ปืนลูกโม่ ปืนกลเล็ก ปืนพกนะครับ ปืนเลเซอร์ก็มี ปืนยิงระเบิดเล็กก็มีนะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นด่านที่หนึ่งดู อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ
มีคอมเมนต์ถามมานะครับว่าพี่
โอ้ยเหี้ยโฆษณา ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เดี๋ยวติดซิคลิสนะครับ อันนี้พอเล่นเว็บที่หนึ่งเสร็จนะครับ มันพอ level up นะ มันจะให้เลือกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เขียวๆนี่จะเป็นเงินนะครับ เพื่อมาซื้อของพวกนี้นะครับ รายละเอียดเยอะมากนะครับเกมนี้ ไม่ใช่ว่ากดมาเล่นเล่นเล่นเลยได้เลยนะครับ บางทีรายละเอียดก็สำคัญเหมือนกันนะบางทีนะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูสักเว็บหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้ผมเล่นมาเว็บแรก อันนี้เป็นเว็บที่สองนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือปืนสองมือนะครับ เหมือนกับพอจบเว็บถ้าเรา level up นะครับ มันจะให้เลือกค่าพลังนะครับ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ผมอัพมาสองเวลนะครับ เลือกได้สองรอบ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกมีแบบ วี ไอ พี ด้วยนะครับ เลือกได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย พอเลือกเสร็จนะครับ มันก็จะให้มาร้านค้านะครับ อันนี้เป็น skill นะครับ ใส่ได้ไม่อั้นนะครับ skill แต่อาวุธถือได้สูงสุดหกกระบอกนะครับ ผมซื้อนะครับ ซื้อปืนมาเลย มันอัพปืนได้ด้วยนะครับ นี่อัพเป็นสีอะไรอะ สีฟ้าเหรอ คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ ใช่ครับ ปืนผมไม่ แม่งถือที่ละหกกระบอกนะครับ แล้วแม่อัพสุดแล้วนะครับขั้นแดง ตอนแรกมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับ สีขาว สีขาวอัพสองอันก็จะเป็นสีฟ้านะครับ พอสีฟ้าสองอันก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ม่วงสองอันถึงจะเป็นแดงนะครับ และดูเว็บที่สิบสี่นะครับ แม่มาอย่างเยอะ พอมาถึงช่วงเว็บที่สิบแปด สิบเก้านะครับ มันก็จะเจอแต่พวกถึกๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ปืนผมแรง พอถึงเว็บยี่สิบมันก็จะเป็นบอสแล้วนะครับ ผมจะไปตัดตอนถึงบอสเลยแล้วกัน ว่ามันจะถึกแค่ไหนนะบอส เจอปืนแดงหกกระบอกเข้าไป ผมว่าบอสก็ไม่รอดเหมือนกัน อันนี้จบเว็บที่สิบเก้าแล้วนะครับ อันนี้เลือกนะครับ แล้วก็มาซื้อของ ซื้อให้หมดเลยนะครับ เว็บสุดท้ายแล้ว มีเท่าไหร่ซื้อให้หมด เอาหมดแล้วตังค์ ลองไปดูบอสนะครับ อันนี้บอสนะครับ เฮ้ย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  เอาเรื่อง เอาเรื่อง วิ่งชน เอ้า เฮียบอสตาย อันนี้บอสเรื่องอะไรครับเนี่ย นิ่มจัด ใครอยากจะลองเล่นก็ไปลองโหลดดูแล้วกันครับ BROTATO ไปละ